สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านพัชรีนะคะทำต้มยำไก่กันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เครื่องเลย เครื่องก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ไปเลย นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือในน้ำนี้ใส่เกลือไปแล้วนะคะ แล้วไก่นะคะเพื่อนๆ ไก่อันนี้นะคะ ถ้าเราสับมาแล้วเราจะไม่ล้างแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เราล้างจากเป็นตัวแล้วนะคะ ข้างในเราไม่ล้างมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพัชรีต้มไก่1ตัวเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณ2โลนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราจำเป็นจะต้องทำหม้อใหญ่ๆเอาไว้เลยนะคะ เพราะว่า เด็กๆอยู่บ้านนะคะ แล้วก็งานพัชรีเยอะมากนะคะ ทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีอาหารไว้ในหม้อให้เด็กๆนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เราเดือดแล้วมาดูกันอีกรอบนึงนะจ๊ะ ใกล้สุกแล้วนะเพื่อนๆนะ สูตรของเราก็คือเราต้องใส่ปลาร้าด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าปรุงรสนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะ สูตรเราจะ สุดยอด สุดยอดแห่งเคล็ดลับก็คือปลาร้าทรงเครื่องนะคะ มันจะเหมือนต้มโคล้งอะเพื่อนๆนะคะ ใครเคยกินมั่งนะ สูตรบ้านใครบ้านมันนะคะ แล้วเราจะใส่เป็น ใบกะเพรานะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ แค่นี้อะค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากมายแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปพร้อมแล้วไปชิมกันได้เลย ต้มยำไก่เสร็จแล้วจ้า มากินข้าวกันเลย อร่อยไหม มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ